ราคาทองวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดตลาดเช้าปรับตัวลดลง ห้าสิบ บาท สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวๆเกี่ยวกับราคาทองมาให้ท่านรับชมอีกแล้วนะคะ สมาคมค้าทองคำรายงานว่าราคาทองไทยครั้งที่หนึ่งเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีโดยราคาทองปรับลดลง ห้าสิบ บาท ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองคำรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยหนึ่งบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ ขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท